มากันก็โทษเมตตาหรือเปล่าสูตร ผู้สดับแล้วซับเสียงหรือสำเนียงพูดแล้วเป็นพิสูจน์ลึกตื้น ตานรูปืนสูงต่ำตานานำสำนวน นวลซับแสง แล้วตานานำสำนวนกาส่วนสับแสงกว่างแปลงแปลงแปลงปลาด คาดคำคำ ปาตีต้อยไม่คอยตวนทุกทุกคำแล้วยังอมอำสำนวน เหมือนกาไม้ชำนาญ แล้วแบบระบบครบถ้วนกระบวนนั่งอย่างปลาดพลังทำได้ดอกแลด้วยวอน สิ่งผิดพลาดจะขอโทษปราดโปรดปรานเช่นจางซ่านเท่าซี ที่พลาดเปลี่ยงไม่ใจขันจันปราตาเนมาตาตาน แล้วไม่ใจกันจันปราดมาตาตานตามวิจารเล่าลือ ด้านชื่อเสียง ทั้งสิ่งขานคว้านทองชื่อนากากองเวียงตะกวางชื่อเสียงก็เพียงแต่ลิม โปรดทานมาชิมลอง เราไม่หลอกแบบของใครก็ใหญ่มาเล่นตามความเห็นคิดได้ตาเนอจากสามอง เลือกลีลาสำนวนทบทวนลองโดยทำนองก้องครู ผู้อบรม ตำเนียมนั่งว่างแปรโคมแล้วเล่นลมโลกเรื่องรักโศกเสริมใจ ให้เหมาะสม กตีแซมเทมทำแล้วนำสังคมผ้าสิทธิสมรวมรถ เป็นบทกลอน เพื่อประสานด้านประโยชน์ก็โสดศึกษาลักวิชากลอนทรัพย์ดับอักษร ตามผู้ดีที่มากวางแล้วนั่งกล่าวกลอนเพื่อจะย้อนอารมณ์ ที่สมสม เมื่อโปรดสวรรค์บันดาลแล้วประทานสุขเพื่อสนุก เสียงสนอเสนอน้อม แล้วปริงโปรเพียงเสียงพรหมากลมกลอมในโน้มน้อมนำใจ ให้ชื่นบานเพราะเวลานาทีอย่าเดิมันมีค่า เพราะเวลานาทีมันมีค่าควรจะหาความสุขแม่นายนุกนาน แล้วได้ศึกษาความรู้แล้วดูเหตุการณ์เคียงข้างนั้นทุกเวลาหน้าที่ต้อง เอาปัญญาแล้วหาสร้างทางธรรมาแล้วรัตนานรชน พ้นซาน้อง ดังดวงแก้วแววไว้ใสเป็นน้องแสงสอดส่องเห็นสับนับปนั้น ภาษีตาปัญญารัตนะให้ละให้นาราชนคิด ไม่ผิดพัน สติมาสุขเมนท่านแล้วนี้เป็นคุณสำคัญ จากปัญญาดังพระว่าวางให้มีอย่าได้สติตัง พระสอนว่าให้เรามีสติตั้งความพลาดพลั้งคงไม่มีดีนักนะ แล้วต้องได้รับความสุขในทุกเวลาเพราะเหตุว่าเรามีสติเตือน ผู้ที่ชอบของดีก็มีบันดาลคงมีการตอบแทน ตามเลยไอ้แมนเมือง ผู้จะโกลาปะเตแล้วผู้เจเตือนทานจงเลื่อนขึ้นกันทันเจริญ จันเจริญ แล้วให้ทานเลื่อนขึ้นกัน เอ่อโปรดพี่น้องจงหาความสำราญโดยเรื่องเอ่อเจ้าชายสิงหราชนะฮะ เรื่องนี้คือเรื่องเจ้าชายสิงหราช โอ้นับจับเดิมเริ่มเรื่องเบื้องป่าทอม เมื่อการครั้งนั้นนั้นว่าตานีหนึ่งทุกวันคืนคืนคือคนคือครึ่งเหมือนยางดึงฟ้าสถิต อิสโร แล้วยอดอาสาสูงเทียดขึ้นเทียดเบกเป็นเมืองเอกันสมังย่างมาเอา เป็นมหาธานีที่เชิดโชมาแต่โบราณชันเอ้ยบรรพชน อานันตราชานานาในอาศัยอยู่ภายใต้พระบรม รมกุศล มาองค์แก่สัจจะตองของปวงชนเป็นยอดคนเลิศ ครองโลกา โดยท่านาเลวารายามหานิเวศทุกประเทศแก่งอำนาจวาสนา กันลุงแจ้งมาแสงทองสองตัวกว่าสักกูนามันบินรอง โดกองพยมโอ้พระนางเจ้าเสด็จประทับเมื่อ แล้วกับประเทีย พระนางเจ้าเสด็จประทับกับประทีเวลานี้ เจ้ามีทุกข์ไม่สุขสม เมาเดือทึกคือคืนเสียงประคมเต้นสุขสมมานัดซา พระนางนางพาเทีย เรื่องนครเบญจ คีรินิเวศ ซึ่งพระทรงเดชชัยสุริวงศ์เจ้ากรุงศรี พระนางเจ้าสร้อยทิพย์พระราชินี แล้วเมื่อตอนพระสามี ได้จากไป เมื่อพระองค์ทรงพระบรรทมอยู่อยู่กับพระแทนทีนี่นะ ตอนยี่สิบสี่นาฬิกาก่อนห้าทรงไฟ แล้วพระองค์สปราจากนางไปห่างไกล โดยเท่าไปพระองค์เดียว โดยเปลี่ยวกาย คือจะจัดแจงแต่งออกมาซอดตรงเรื่องอารามเรื่องที่พระราช จำรัดใจ แล้วใครจะตามเหนือความด้วยแยบคายเท้าไม่ได้ปราศัย ด้วยใจดี แล้วลงจากปรางสารราชฐาน แล้วพระองค์ผ่านจากไปไกลกรุงศรี แล้วทหารวัง นั่งรักษาอยู่ตามหน้าที่ ตอนที่พระเจ้าธานีเสด็จไป พระองค์ตรัสเป็นประวัติ แล้วด้วยถ้อยคำวามกำ สร้อยทิพย์จากเมืองใหญ่ เมื่อละเมอเพื่อความนาใจแล้วซ้ำไว้ร้อนลูก ทุกทวี เมื่อตอนเช้าพระนางเจ้าสั่งสืบจบไม่ได้พบเตกอง พระทรงสี ว่าประรบเลื่อนลนเป็นผลทีแล้วทรงปาทีสนทนา แล้วปรึกษาความ แม่ นครนี้ชื่อว่าเมืองปัญจคีริน พระมหาราชาผู้ครองพระนครนี้ก็มีพระนามว่าพระเจ้ากรุงชัยสุริยวงศ์ ตอนนี้พระเจ้ากรุงชัยสุริยวงศ์ไม่ได้อยู่ในพระนคร พระองค์เสด็จไปโดยเรื่องพิสดาร และเป็นเรื่องที่ สงสัยไม่มีใครจะได้รู้เรื่องว่า พระมหาราชจะเสด็จไปโดยเหตุใดเพราะการเสด็จของพระองค์นั้นไปในเวลากลางคืน ตอนยี่สิบสี่ เที่ยงคืนพอดีที่พระองค์เสด็จไป และการเสด็จไปนั้น ทหารวัง หรือใครๆซึ่งรักษาหน้าที่อยู่ ในทางที่พระองค์เสด็จไปนั้นก็มีคนทูลถาม พระองค์ตอบได้คำเดียวว่าพระนางสร้อยทิพย์หลีกหนีพระองค์ไปแล้ว ตอบได้คำเดียวเท่านั้น แต่เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าทรงทราบเรื่องตอนคืนวันนั้น ก็สงสัยว่าเหตุไฉนพระองค์จึงได้ ทรงตรัสไว้ให้เป็นปัญหาทุกคนก็ขบคิดและเดี๋ยวนี้ในพระนครเบญจคีรีนี้กำลังจะวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่ เรื่องพระมหาราชที่เสด็จไปครั้งนี้ เเวลานี้นะฉันต้องการจะให้ ลูกชายทั้งสอง ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ได้มาจากสำนักครู ตลอดจนถึงท่านโหราบดี เข้ามาประชุมเพื่อจะ ทำนายในเรื่องนี้ดูสิว่ามันจะเป็นเหตุอย่างไร หรือว่าพระองค์น่ะมีเรื่องอะไร ที่เกิดขึ้นในดวงพระทัยของพระองค์ การที่พระองค์พูดเช่นนี้ว่าพระนางสร้อยทิพย์ ได้จากเมืองไปแล้ว พระนางสร้อยทิพย์นี้ก็ไม่ได้ไปไหน ในคืนวันนั้นทรงประบรรทมกำลังจะหลับสนิทเหมือนกัน รู้เรื่องก็ต่อเมื่อมีคน เอ่อ บอกเล่าว่าสมเด็จ พระราชสวามีเสด็จไปแล้วเสด็จไปโดยเหตุอย่างนั้น เนี่ยฉันก็สงสัย เอ่อนี่นะท่านมหาอำมาตย์ขอท่านจงพยายามประกาศให้ประชาชนรู้ด้วยเพราะเรากำลังจะสืบภายในพระนครนี้ก็ไม่เห็นว่าพระราชสวามีจะไปประทับอยู่ที่ไหนเลย เออขอเดชะพระราชยามีพ้นเกล้า ปวงชนทั้งหลายในพระมหานครเบญจคีริน เวลานี้ ต่างก็สงสัยเหลือเกินพะยะค่ะใช่แล้วใครก็สงสัยนะสิเพราะว่า วันก่อน ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรเลยพระองค์กำลังจะร่าเริงเป็นสุขสนุกสนานอยู่เป็นอย่างดี นี่ฉันต้องการจะ ให้โหรทำนายดูสิ ว่ามันเป็นเคราะห์ร้ายไข้รุม หรือมันจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในจิตใจของพระองค์ และเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองอย่างไรขอท่านจงเตรียมเดี๋ยวนี้ พะยะค่ะ ขอกราบลาจัดการตามพระราชรับสั่งพะยะค่ะ เมื่อพระนางเจ้าก็กลับก้าวที่ประทับ แล้วอาสัตก็โศกสั้น ลำพันนะ แล้วใจกลับกล่าวเจ้าชายทั้งสองรา แล้วนี้เจ้ากว่า สิ้นอะไรแม่นะ พระชาย เมื่อรู้เรื่องเนืองด้วย เออบิดดูเล็ด แล้วทรงทราบเรื่องเนืองด้วยบิดดูเรศ นาจากนิเวศ ไปป่าวานาสงสาร เมื่อเกิดสงสัยในใจองและวงกุมาร ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในพระทัย เมื่อได้ทราบว่า นาสมเด็จพระชนมานี ไม่รู้ที่ว่า ว่าพระจอมเมืองมีเรื่องไร เพิ่งทราบความตามเขาเล่าแต่นั้นได้เข้าใจว่าพอไปใกล้วัง ดังกล่าวมา แล้วพยายามเที่ยวติดตามเธอจนจบไม่ได้พบพระบิดาลงทรงยศตา ได้รับสั่ง ควังเสียงประมาณดาว่าสั่งงาไปปรองดอง สองลูกชาย คือสิ้นอะไรกายสุวรรณ พี่และน้องซึ่งรวมตองกันมา อุราไม้ น้องกำลังจะศึกษาแล้วนะวิชาชาย มันน่าเสียดาย เรื่องสมเด็จพระบิดร มาถึงอย่างไรจะตั้งใจเราไปตามติด ให้พ่อปองทรงฤทธิ์ แล้วได้ซื้อกิจข้อก่อน มาตกลงกันมากับกายวันโดยแน่นอนว่าจำใจย้อนจากวัง ไปดังใจ
อ่า เอ่อสวัสดี องค์ชายในฐานะที่ว่าเสด็จพ่อจากไปครั้งนี้ ก็ทำให้เป็นที่สงสัยในใจของประชาชนทั้งหลายทั่วทั้งบ้านเมืองแล้ว เมื่อ ตอนกลางคืนราวยี่สิบสี่นาฬิกา ที่นี่พระองค์จากไปแล้วก็ได้
อะไรที่ อะไร